ใกล้เคียงกันของ BlackPanther เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะฮะ ยังเป็นรองอยู่ รอง สิบ ล้านเหรียญนะครับผม แต่ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย แสดงว่าเฮ้ย ก็ยังไปต่อได้สำหรับหนังของ MCU แล้วก็จะทำเงินทั่วโลกอ่ะ จะถึงพันล้านไหม เขาลุ้นกันอยู่ อืม ซึ่งบางสื่อเขามองว่าไม่ถึง เพราะว่า BlackPanther ภาคแรกที่ถึงพันล้านเนี่ย เพราะว่าได้ที่จีนด้วย ที่จีนเนี่ยได้เยอะนะฮะ ได้ร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับผม ถูกไหมฮะ ร้อยล้านเหรียญนะครับที่จีนเนี่ย แล้วก็ที่รัสเซียเนี่ยยี่สิบล้านนะครับผม พอตัวเลขสองประเทศนี้ก็คือร้อยสามสิบล้านมันหายไปนะฮะ อ่า นั่นแหละครับ เงินหายไปนะฮะร้อยสามสิบล้าน อันนี้เราตี rate เท่าของเก่าอะ rate ใหม่นี้ ผมว่าอาจจะได้มากกว่าอีกจริงๆแล้วอะ อืมนะครับ เขาก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นช่วงของการฟื้นฟูโควิดนะครับผม อืม นะฮะ น่าสนใจ ก็ไม่รู้ต้องมาดูกันนะครับผม แต่เปิดตัวเนี่ยคาดการณ์กันแล้วร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน วันจันทร์นี้จะประกาศผลตรงนี้นะ แล้วประเด็นตรงเนี้ยมันมีความน่าสนใจก็คือว่า BlackPanther เนี่ย ทุนสร้างอ่ะสูงไงถูกไหมครับ ทุนสร้างเนี่ยสองร้อยกว่าล้านเหรียญนะฮะ อ่า การตลาดอีกอะเท่าไหร่นะครับผม คือมีแน่ฮะสี่ร้อยกว่าล้านเหรียญนะฮะ รวมการตลาดด้วย หนังเรื่องนี้ต้องทำทั่วโลกอะฮะ
I O.
แปดร้อยล้านเหรียญขึ้นไป ถึงจะโอเค แต่ผมเป็นห่วงนะ ผมพูดอย่างนี้ว่าที่จีนกับที่รัสเซียมันหายไปจริงๆนะฮะ ที่จีนนี่หนักเลยนะครับร้อยกว่าล้านเหรียญ BlackPanther ภาคที่แล้วอ่ะร้อยกว่าล้าน มันทำให้ BlackPanther ภาคนั้นน่ะทำรายได้พันล้านไง แล้วก็
Music licensing
เข้าชิงออสการ์ด้วยอะไรด้วยนะครับผม เป็นโด่งดังเลยภาคนั้นนะ ส่วนตัวนะแสดงความเห็นกันได้นะ ถึงไม่ถึง แต่ผมว่าก็ไม่แน่ก็เฉียด แต่ลำบากหน่อย ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า คือคือยากหน่อย คือลำบากอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ง่ายแบบคราวที่แล้วละที่จะทำได้พันล้านง่ายๆนะครับผม เพราะมันหายที่จีนนะครับ หายที่จีนไปอะไรอย่างเงี้ย
Artlist I.
ทีนี้แหละครับ เปิดตัวด็อกน้อยกว่า Doctor Strange เนี่ย มันก็ Doctor Strange ไม่ถึงพันล้านนะฮะ Doctor Strange ไม่ถึง Doctor Strange เนี่ยเก้าร้อยล้าน อืมนะครับ ไม่ถึงพันก็มีการพูดคุยกันนะ ของอลิซาเบธโอเซนไงว่า เฮ้ย ไม่ได้อยู่ในคลับหนังพันล้าน เออ เธอลุ้นตอนนั้นน่ะ เธออยาก อ่า ให้หนัง Doctor Strange น่ะถึงพันล้าน เพราะว่าเธอก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกัน เธอเล่นผีไง เธอเล่นสยองขวัญนะครับ ในภาคนั้นน่ะ เออ แล้วก็เธอก็อยากให้หนังพันล้าน เพราะว่าเธอจะได้ไปพูดคุยกันได้ว่า เฮ้ย หนัง หนังข้าก็พันล้านอะไรอย่างงี้วะ หนังกูก็พันล้านอ่ะ แต่ไม่ถึงเฉียดนะฮะ Doctor Strange นี่เฉียดพันล้าน ก็น่าเสียดายอยู่ ทีนี้นะครับ ในปีนี้อ่ะ มันจะมีหนังพันล้านอ่ะ อยู่สามเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยจะเป็น Spider-Man No Way Home นะครับผม อ่า นะครับ อันนี้เยอะมากเลย <laughs> ของพันล้านอะไรอย่างเงี้ย อืม นะฮะ แล้วก็ Top Gun นะครับผม แล้วก็ Jurassic World Dominion Jurassic World เนี่ยเฉียดๆเกือบไม่ถึงด้วย สามเรื่องเนี้ย ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่สี่อ่ะก็คือ BlackPanther จะเป็นไปได้ไหมนะ ก็ต้องดูกันนะครับผมต้องลุ้นกันพฤศจิกาก็สิ้นปีคงรู้ละ หนังก็อยู่ได้ประมาณสักสองเดือนนะครับผม ก็จะเก็บรายได้ทั้งหมดแล้ว คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกนะครับ ที่เข้าในโลกเลย มันจะมีกลุ่มประเทศแรกอ่ะอยู่ประมาณสักสิบประเทศได้ เอเชียเนี่ยมีอยู่ห้าประเทศผมจะไม่ผิดนะ จะมีไทยนะครับผม อันนี้คือกลุ่มประเทศแรกในโลกที่เข้านะฮะ วันพุธเนี่ย เอเชียมีอยู่ห้าประเทศได้ มีไทย มีอินโด มีฟิลิปปินส์นะครับผม เกาหลีใต้ แล้วก็ฮ่องกง ประมาณนี้ฮะห้าประเทศ แล้วก็อีกห้าประเทศที่เหลือจะเป็นพวกยุโรปอะไรอย่างงี้ฮะ นิดๆหน่อยๆ ก็ประมาณสิบประเทศที่เข้าอ่ะ แล้วก็พวกนี้เนี่ยจะเริ่มเยอะละนะครับ พวกนี้จะเริ่มเยอะ จะเห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วพวกนี้นะครับผม เจดูช่องแชทหน่อย สวัสดีครับ อ่า คุณชูชัย โลตระกูลนะครับผม แบล็กอดัมก็สนุกนะ แต่รอบเดียวพอไม่น่าไปซ้ำ ผมดูสองรอบนะฮะ คุณชูชัย คือผมดู IMAX รอบหนึ่ง แล้วก็ผมไปดูรอบปกติอีกรอบหนึ่ง IMAX มันอังกฤษไง แล้วก็ผมดูรอบภาคไทยด้วย อืม รอบหนึ่ง แต่ว่าดูซ้ำไม่ได้ละ คือมันรู้หมดละ เออ คือมันเลี่ยนนะฮะ ดูสองรอบนี้ก็เต็มละ อืม นะครับผม BlackPanther คงไม่ได้ไปดูครับ ภาคที่แล้วไม่ประทับใจ ชอบแค่การแสดงของ ของใครนะ แชดวิก เอ่อ รู้สึกตัวละครนี้มีพลังดีฮะ แชดวิกเนี่ย คือผมเสียดาย คือผม คือจริงๆอ่ะ แกต้องเล่นอีกภาคหนึ่งอ่ะ อืม คือให้เนื้อเรื่องมันไปต่ออะไรเงี้ย แล้วก็มันยังไม่เต็มอ่ะ ผมพูดง่ายๆ คือมันยังไม่เต็มนะครับผมสำหรับตัวของ BlackPanther ของแชดวิกอ่ะ มันยังมีอะไรให้เล่าเยอะ แล้วก็ในมุมมองอื่นๆ ในการแสดงของแกอ่ะ ที่มันมีหลายมิติมากขึ้นน่ะ ถูกไหมครับ อย่าง Doctor Strange เนี่ย อันนี้ภาคสองไง Multiverse of Madness อ่ะ เบเนดิกต์ คัมเบอร์บาทเนี่ยก็เล่นในอีกแบบหนึ่ง เล่นเป็นสยองขวัญบ้างนะเล่นแนว แนวผี อ่า แนว แนวคนจิตจิตคนร้ายๆอะไรอย่างเงี้ย จากภาคแรกที่เป็นคนดีอะไรเงี้ย เป็นหมอ ภาคนี้ก็แบบเป็นผีสิงอะไรเงี้ย เป็นซอมบี้ ถูกไหมฮะ อืม ซึ่งเชดวิกเนี่ยเขาเล่นแค่ภาคเดียวแล้วมันยังธรรมดาไปอ่ะเขาต้องพลิกบทบาทไปอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ซึ่งทำให้หนังอ่ะมันดูมีมิติมากขึ้น อืม มันยังไม่เต็ม ขอบคุณ คุณลิโคโนอาโมนิกด้วยนะฮะ ที่อะไรอะ Super Chat นะครับ ยี่สิบบาทนะฮะ ขอบคุณ มี Super Chat ด้วยนะฮะ Super Chat เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ อ่า บริจาคเงินนะ บริจาคเงินนะ ค่าน้ำร้อนน้ำชานะครับผม <laughs> ค่าน้ำชากินหนมอะไรอย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆครับ ได้นะครับผม บริจาคกันมาได้ แล้วแต่ศรัทธาฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็บริจาค Super Chat อะไรอย่างเงี้ยฮะ ได้ อืม นะครับ ยี่สิบ ค่าน้ำร้อนน้ำชานะ